จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเล่น map ขับรถอัปเดตใหม่ และในวันนี้ผมต้องเอาชีวิตรอดจากบอสใน map ทุกคนคิดว่าผมสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะ ก่อนเริ่มคลิปเนี่ยผมต้องขอโทษทุกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมติดภาระในชีวิตจริงมากๆเลยนะครับทุกคนรวมถึงผมป่วยด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูแน่นอนนะครับทุกคนแต่อดใจรอกันหน่อยนะครับอ่ะตามที่บอกไปนะครับทุกคนวันนี้จะเล่น map ขับรถ อี พี สองใช่ไหม
เราจะมาเล่นครั้งที่สองกันโดยมันมีอีเวนต์อยู่ด้วยนะ
อีเวนต์อะไรอ่ะ
อีเวนต์ฮาโลวีนนี่ตัวนี้
ต้องทำอะไรไหน Who are you อ่ะแล้วก็ต่อไปรัวๆเรา
มันเหมือนจะได้ได้ของด้วยนะ
ได้ของเหรอ
ใช่ เก็บ candy ให้ได้ครบ
คือต้องไปหาตามแมปหรือว่าไง
เหมือนรางวัลสูง น่าจะต้องหาตาม map ไหม อันนี้ไม่ได้ดูมันเลย
อ๋อ
แต่มันมีอีเวนต์
อ๋อ ก็คือสามารถซื้อได้เลยหนึ่งพันแต่มันมันดูไม่
ใช่
มันดูไม่แรงเลย
ถ้ามีถ้าถึงนะถึงไอเนี้ยแล้วนะเจ็ดพันห้าร้อย candy ไหมจะได้เป็น Monster Machine น่าจะรถเหมือนสกูบี้ดูเลยอะเป็นรถรถแบบรถตู้ลุงหนอนนะ
อ๋อ ก็คือต้องต้องเก็บไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้ไอ้นี่ Monster Machine
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อมัน
แต่ว่าจ่ายห้าสิบเก้า Robux เพื่อปลดขั้นเลย
อ๋อ มันก็จะปลดขั้นไปเรื่อยๆ
น่า จะเป็นอย่างนั้น
อ่า แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้
นั้นเป็นสุ่ม
สุ่มเพื่อได้รถ แล้วก็จะมีเป็นอย่างอื่นอีกใช่ไหม โอ้ อ่า ซึ่งเราน่ะมีปืนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเรามีทั้งปืน แล้วก็มีทั้งเป็นรถที่มันแรงนะครับ ทุกคนแบบเป็นรถสปอร์ตเลยใช่ไหมเออ ซึ่งเรียกว่าเราแบบวันนี้เราจะไปเรียกว่าทัวร์กันแบบ เราจะทัวร์ไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับ ทุกคนวันนี้นะ พร้อมไหมไป ไปกันเลย นี่ อ่ะ สร้างห้อง เอาแบบ
เอาแบบ
มาต่างไง
แบบแบบเนี้ยนี่นี่มันเป็นเป็นนี่
เออเราเอาแบบนี้ดีกว่าไปไม่เคยเล่นนี้ นี่เหรอมันมันดูแบบว่าดูใหม่เขาเขาทำมาใหม่ป่ะหรือว่าแบบมันมีอยู่แล้ว
มันเป็น เห็นตอนกดเข้ามาสร้างห้อง
อ่า
เราก็เลยลองเล่นเลยเผื่อจะเจออะไรใหม่
ต้องลองเล่นดูมันมีอะไรอ่ะมาอย่างแรกมีปืนเหรอเขาแจกปืนอย่างนี้เลยเหรออ่าแล้วก็
ๆยิงออกไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือรถที่เราซื้อไว้ครั้งก่อนนะครับทุกคนนี่นี่ไงมาแล้วรถครั้งก่อนของเราเราก็ต้องประกอบมันเป็นรถนี้เอารถใส่มันใส่น้ำมันเอ้ยมันมีต้องหาน้ำมันเพิ่มใช่ปะที่แบบถ้าเราเอาน้ำมันมาใส่ได้เนี่ยรู้สึก
ในถังนี้ก็มีอยู่นะในถังมีอยู่เก้า
อ่ะงั้นเราก็ต้องไหนถังถังนี้มีอยู่เก้าแล้วอีกถังหนึ่งอ่ะมีไหม
หาดูโอเค
เดี๋ยวต้องหาต้องหาเดี๋ยวต้องประกอบรถคันนี้เสร็จก่อนอ่า
ประกอบรถ ปึ๊บ
ชึบอ่า
แปะ ใส่เครื่องมาอย่างอะ
ใส่แล้วเรียบร้อย
ถังน้ำมันเลย
ขั้นต่อไปก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม
ใช่ทางนี้เรามีสองถังเลยนะถังละเก้า
นี่ ไปเติมเลย
เติมเลย
ถังนี้มีทั้งหมดกี่ลิตรเนี่ยเอ้าหมดแล้วเหรออ๋อมีอีกอ่ามีเก้าลิตรอ่าเติมให้หมดเติมให้หมดอ่าน่าจะหมดแล้วถังนี้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็โยนไปถังนี้เติมใส่นี่สิบลิตรสิบสี่ลิตรสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่า
นิดเดียว
ตามนี้อ่ะทุกคนที่ผมสามารถไปไกลได้กี่กิโลครับทุกคนอ่ะถ้าทุกคนผมไปได้มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยนะทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับทุกคนว่าผมไปได้กี่กิโลนะให้คนทายมากันนะครับทุกคนอ่ะ
<chuckles> ไม่จริง
เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องหาอาหารใช่ปะอ่า
มี
เราก็เอาเก็บไว้ในท้ายรถนี่ไงแล้วก็ติดไว้นี่ซึ่งมันเปิดกระเป๋าตัวเองได้นี่ใช่ไหม
ใช่กดตัวไอ
อ่าตัวไอซึ่งผมจะได้ว่าผมมีของนะครับทุกคนนี่ไงของผมนี่
มีหัวหอม
เอ็ม พี สี่สิบ ใส่ได้ปะ
อ๋อใส่ถังน้ำมันไม่ได้
ใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่ใส่ไปไปไปตรงท้ายไปไป นี่ไป เราออกเดินทางกันเลยนี่อ่ะไปเราพร้อมออกเดินทางแล้วแล้ว
ปิดประตูละ
สตาร์ท นี่ โคตรเท่บอกเลยมันแรงมากนะครับทุกคนอ่านี่อ่าเมื่อกี้เอาเบรกมือลงแล้วใช่ไหม
อาจจะ ใช่
อ่าแล้วเราต้องไปทางไหนอะทางขวาหรือทางซ้ายน่ะ
ขวาไหม
อ่ะขวาร้ายซ้ายดีเราไปขวาเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ่ะช่างมาแล้วกันเราจะไปนะครับทุกคนนี่ไปเราขับไปเลยเหยียบนี่
เมื่อกี้เหมือน
เราจะสำรวจเอาเท่าที่จำเป็นนะครับทุกคนเพราะเป้าหมายของเราคือว่าเราต้องไปให้ไกลที่สุดนะครับไปเราจะเหยียบมิดเลย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โหคือเรียกว่าโคตรแรงใช่น้ำมันเราคือเหลือมากแล้วก็แบบนี้มันคือแบบใหม่ใช่ไหมซึ่ง
กว้างนะ
โอ้อันนี้ไม่น่าดีเท่าไหร่ไหม มีคนเถื่อนเราจะพยายามแวะเอาเท่าที่จำเป็นแล้วกันอ่ามันตันที่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี่ไงมันตันเท่านี้
ซ้ายเลยหลุมศพ
เฮ้ยมีหลุมศพด้วยเหรอเราจะเจออะไรบ้างเนี่ยมันโอ้โหมันก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไกลแล้วตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมด หนึ่งจุดหก กิโลเฮ้ย
เออตรงนี้ไม่น่าเท่าไหร่ตรงนี้ไม่น่าเท่าไหร่
โอ้โอ้โอ้ไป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 ดีกว่าไป
ยืนกันเต็มเลย ยืนกันเต็มเลยมันมีรถนะแต่ว่าข้างในเขาเจ้าของเขาเยอะ
เจ้าของเยอะมากเลยหลุมศพเยอะมากเลยอ่ะแต่ว่าเราเหมือนเหมือนเหมือนเราบอกว่าเรามาค่อนข้างที่จะใกล้เมืองเหมือนครั้งก่อนเนี่ยมันมีแต่ทะเลทรายแต่ว่าอันนี้มันมีเรียกว่าเป็นไฟฟ้าด้วยนี่ใช่ไหมมีเสาไฟฟ้าอยู่ทางทางขวา
ใช่มีเสาไฟฟ้าเต็มเลย
มีของ เฮ้ยเราเจอนี่ไอเสาไฟฟ้าแรงสูงใช่ปะ
อ่าใช่เรามีบ้านทางขวาลองแวะบ้านทางขวาไหมครับเข้าไปเลย
เอ้ยทางขวานี่เหรอ
นี่แหละ
มีเจ้าของไหม
ไม่เห็นนะเช็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีไหมไปนึงหยิบปืนก่อน
เฮ้ย เขาให้ <chuckles> เขาให้ถังถังฮูรูมา
ไหน
ถังฮูรูแบบแอปเปิล
อ๋อเขาให้แต่ของมาเหรออ๋อบ้านนี้บ้านดีบ้านนี้บ้านดี
ใช่ trick or treat ไง
โอเค
trick or treat trick or treat
ไปขึ้นรถปิดประตู
ไปกันต่อ let's go
ไป ดึงเบรกมือ
อ่ะเอาเบรกมือลง
อ๋อเอาต้องลงเหรออ่าไปนี่ครับปั๊บ
ใช่ บ้านทางซ้ายก็น่าจะ trick or treat ได้
นี่เหรอ
เออในบ้านทางซ้าย
อ๋อมันคืออีเวนต์ฮาโลวีนหรือเปล่า
ใช่ทำให้เราเล่นง่าย
ถ้าเราเปิดไปแล้วแล้วแล้วเราเจอของอ่ะ
เจอของคือของดีหรือของไม่ดี
ของไม่ดีมันน่าจะให้เราสุ่มได้เลย
เฮ้ยได้ของดีแล้วได้ขนม
เฮ้ย ได้ขนมเหรอเฮ้ยอยากลองบ้างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหน้าต้องลองบ้างแล้วไปไปกันต่อเหมือนว่าเขาจะให้อะไร
ขนม
trick or treat ใช่ไหม
ใช่เป็นขนมที่เอาไว้ใช้แลกของหรือไม่ก็พวกอาหารให้เราไปกิน
อ่ามันคืออีเวนต์ฮาโลวีนนะครับทุกคนคือต้องว่าวันนี้เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดนะครับทุกคนตอนราตีสี่ที่ผมอัดคลิปนะซึ่งเรียกว่ามันดึกมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็เข้าสู่ช่วงฮาโลวีนแล้วนะเฮ้ย
ที่ตอนเช้าเลย
ใช่คือเราอัดคลิปมันดึกมากๆนะครับทุกคนเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างอะไรอะใหญ่นะ เฮ้ย อื ม
อุ้ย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 โอ้โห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 ระเบิดเลยเหรออะไรอ่ะ
อื ม ไม่รับแขกเท่าไหร่มันปาก้อนหินใส่เรา
อะไรอ่ะ อุ้ยเหมือน monster มันโหดขึ้นปะ
โอ้รถรถ
เออเฮ้ย ไม่ไม่กล้าจอดเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะอ่าเป็นสัตว์ประหลาด
อ๋อมันคือสัตว์ประหลาดเหรอ
มันคือมิวมันคือ mutant มันคือแบบ mutant ที่ใส่ชุดทหาร
อ่าคือเราจะไปให้ไกลที่สุดนะครับทุกคนตอนนี้ประมาณที่สี่กิโลแล้วนะคือสี่กิโลนี่ถือว่าไกลก็ก็ก็ไกลพอสมควรแล้วแหละเออ
เอาไหม ก็หมายยังอีกยาวไกลบ้านขวาก็แวะได้นะแต่มันกลางคืนนะ
แต่กลางคืนแล้วอ่ะมันน่าจะมีอะไรให้เล่นแน่เลย
ซ้ายไหมลองไหมทางซ้าย บ้านซ้ายเนี่ยบ้านแปลกประหลาดเลยเอ้ยไม่ค่อยน่าแวะเท่าไหร่
เนี่ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวเวียนก่อนเดี๋ยวเวียนก่อนไปดูก่อนไปดูไปดูไปดู โอ้โหไป ดับเครื่อง แล้วก็ลงซึ่งเราจะเตรียมอาวุธก่อนนะครับนี่เราจะหยิบปืนขึ้นมาก่อนเลยเรามีปืนอยู่เราไม่ต้องกลัวนะ นี่ไปพร้อม ไปเปิดประตู อุ้ยเสียงอะไรอะ
กิน
เปิด
แอปเปิล
เปิดประตู
โอ้ยมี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 ทางซ้ายทางซ้าย
มีเหรอ
ทางซ้ายมี
นี่นี่ยิงตายหนึ่งมีอีกไหมข้างบน
เฮ้ยดาบนี้ดาบนี้ใช้ได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยอู้ อู้มีแต่ของอู้ของเยอะมาก
อาวุธ โอ้มีลำโพงด้วยเหมือนลำโพงเลยนี่
ดับดับใช้ได้แล้วเนี่ย
เอาไว้ฟัน
มีนกหวีดมีเงินมีอาหาร
ไอ้ dark เอ้ยมีอันนี้ dark chocolate มีแว่นดำไม่ใส่แอคด้วย
ไปเราเก็บก่อนเราจะเอาอาหารมาเราต้องการอาหารเฮ้ยไฟนี่มันใช้ได้ ไฟนี้
เฮ้ยติดบนรถ
นี่ไงเราติดบนรถเลยนี่เอ้ามันจมไปแล้วอุ้ยไอ้นนติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปคว่ำถังมาเมื่อกี้
เอ้ยสภาพตัวมันติดอะไรมาเนี่ยตัวสีเขียวเหมือนเดอะฮักเลยอ่ะจะตายไหมเนี่ย
นี่หายแล้ว
อ๋อ ทำไมถึงหายอ่ะ
มันจะมีกล่องที่พื้นอ่ะแบบเป็นกล่องแบบ กล่องเอาไว้แบบไอ้นี่เลยเอาไว้รักษาแบบติดติดไอ้กัมมันตรังสี ถังเหลืองๆอย่าไปแตะนะ
ไปเราจะทำต่อดีกว่าไป เรามีไซเรนแล้วตอนนี้รถเราเท่ขึ้นเยอะไปเอ้ยข้างหน้าเป็นสะพานเหรอซึ่งเราจะไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าน้ำมันเราจะใกล้หมดนะโอ้โหอุ้ยมันเหมือนเราเข้าเมืองแล้วเลยอ่ะเอ้ย achievement unlock เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยบ้านซ้ายปั๊มปั๊มปั๊มจอดปั๊มจอดปั๊ม
ปั๊มเอ้ยเอ้ยอืมอืม
จอดไกลๆฮะจอดไกลๆจอดไกลๆโอ้โหตัวเบอเริ่มเลย
จอดไกลโอ้โหทหาร ทหาร
เราอ้อมไปซ้ายไหมอ้อมไปซ้าย
มานี่มานี่มา เฮ้ยติด
เออติดติดพุ่ม
ติดไปตรงนี้ไหมระวังนะ
อู้อู้อู้
แรงไหมโอ้โห
แรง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 
โอ้โห แรงมากเดี๋ยวก่อนนะไม่มีเวลาเปิดประตูเลยเดี๋ยวโอ้โห
เอ๊ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเปิดของตายเรียบร้อยจบ end game
นอนเหงาเลย เออเลือดไหลออกเป็นน้ำเลยเอ้ยมีฟรีรีไว้
เอ้ยมีฟรีดีไว้ไปเราเกิดเลย
ตื่น จงจงตื่นวิ่งขึ้นรถอย่างรวดเร็ว
ไปวิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถปิดประตูสตาร์ท สตาร์ทไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันจะตีนี่ก่อนไปเราไปเลยเราหนีแล้วทีนี้เราโชคดีนะครับทุกคนที่เรามีฟรี revive หรือว่าเกิดฟรีนะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยจะไปให้ไกลที่สุดนะตอนนี้ไปเราจะไปให้ไกลที่สุดเลย
เรามีเรามีจงตื่นขึ้นมาเลยรอดจากเมื่อกี้ได้
โอ้โหคือเมื่อกี้ขนาดขนาดผมมีปืนซึ่งผมก็เอาปืนออกมาไม่ทันเหมือนกันนะจริงๆแล้วต้องเอาปืนออกมาตั้งหลักก่อนใช่ไหมเฮ้ยอะไร
เกือบแล้ว ใช่ เมื่อกี้อะไร
เหมือนวัว
ไม่จอดเรือ
เหมือนตัวอะไรเลยโอ้โหเทศกาลฮาโลวีน
บ้านซ้ายน่าสนใจมากเลยถ้าตอนนี้เราตายก็น่าจะเหลืออะไรแล้วเขาจะขับต่อเลย
ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> เราต้องขับไปเดี๋ยวเอาสักสิบกิโลก่อนแล้วกันโอ้โหป่าใหญ่มากเฮ้ยโอ้โหแต่ว่า
บ้าน ของเกิดต่อหน้าเลยเมื่อกี้
โอ้โห
กระสุนกระสุนปืนหมดไหม
เฮ้ย ป่านี้
ไม่แวะบ้านแต่เข้าป่าอ่ะนะ
เฮ้ยแต่ป่านี้มันดูดีนะ
ไม่ไม่
เฮ้ยตราบใดที่เราอยู่ในรถเราก็รอด
เมื่อกี้ตีทะลุรถโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ
โอ้โหโอ้โหอือหือโอ้โหเดี๋ยวก่อน
้ เต็มหน้า
ตายอย่างเงี้ยอยู่นู้น โอ้โห
แปะ
มันคือบอสมันคือบอส
บอก
อือหือ
แวะป่า
เราเจอบอสเรียบร้อยเราตายเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันคือมันเหมือนมันคือบอสใช่ไหม
นอนเน่าเลย เฮ้ย ใช่มันคือที่สัมวันบอสแล้วเราขับเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยเลยโรงเรียนจีน
<laughs> เราไปได้ไกลพอสมควรเราไปได้ถึงหกกิโลเมตรนะครับทุกคนแต่แล้วมันมันก็ยังเหลืออยู่นะเอาว่าถ้าใครอยากดูคลิปหน้านะครับทุกคนที่ผมเนี่ยไม่ต้องหยุดแวะอะไรเลยนะครับทุกคนแล้วก็ผมตรงไปให้มันจนหมดเลยนะให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย